กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนก็ด้วยผมทุกคนนี่ ทุกคนดูผมทุกคน แม่ฝากผักมาให้ครับผมทุกคน ดู
ว้า
ผักอะไรเอ่ย
ว ผักอะไรเอ่ย
ผักอะไรเอ่ย
ขม
เธอก็พูดสิผักอะไร
ผักขม
ใช่เหรอ
ผักหวาน
นี่ทุกคนดูแม่ให้มาเยอะมากฝากมากับญาติพี่น้องครับผมทุกคนพอดีผมไม่ได้กลับบ้านนะผมทุกคนแม่ฝากมาให้ผม นี่แล้วก็ขาอ่อนของแม่น้องที่ฝากมาให้ผมทุกคนนี่จะต้ม ผมจะต้มแบบว่าง่ายๆเลยผมทุกคนใส่กระเทียมพริกแล้วก็เกลือ น้ำปลาร้าผงชูรสนะผมทุกคนเราจะได้รสชาติของผักหวานโดยเฉพาะครับผมทุกคน มา โอเคผมทุกคนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเตรียมหม้อก่อนนะผมทุกคน ทุกคนแล้วแม่ผมให้น้ำพริกน้ำปลาร้าสุกนี่ที่ผมชอบกินมาด้วยผมทุกคนผมบอกเลยน้ำพริกน้ำปลาร้าเวลาเราจะต้มอะไรเปล่าๆนะนี่ เราแค่เอามาคลุกกับน้ำแล้วก็ต้ม ผักหวานหรือว่าผักอะไรก็ได้คลุกๆคนๆนี่ซดก็อร่อยแล้วผมทุกคน อันนี้ ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร
ไม่รู้อะ
ฉันก็ไม่รู้
ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกผักอะไร
เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร แต่ภาษาบ้านผมเขาเรียกว่าดอกตัวนะผมทุกคนเนี่ย มันเป็นยอด แล้วลูกมันจะกลมๆเนี่ยภาษาบ้านผมเขาเรียกว่าดอกตัวแบ่งมานิดนึงกับพี่ครับผมทุกคนกับญาติ
อืม
มา เดี๋ยวฉันจะต้มน้ำก่อน เทน้ำลงไป โอ้น้ำล้นน้ำเยอะ พอแล้ว นี่เราจะแกงแบบว่าซดน้ำมันจะได้รสชาติ นี่ เดี๋ยวฉันจะหั่นข่าตะไคร้ลงแล้ว นี่เธอเอากล้องมาใกล้ๆ ต้มแบบอย่างนี้เลย นี่ขาอ่อน
แล้วก็ต้มรวมกันเหรอ
ยอดครับ โทรทุบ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 ก็ใส่เข้า ค่ะ
มีแก่หั่นอันแก่ออกก็ได้มีแก่มีอ่อน
โอ้โหนี่อ่อน นี่ทุกคนบางทีเราก็จะทุบก็ได้แต่ผมไม่ได้ทุบเดี๋ยวเสียงจะดัง อันนี้พอแล้วปั๊บ ขาสวย
ขาอ่อน
ใช่สวยงาม
เลือกเอามีเกาะมีอันแก่ด้วย
พอแล้วเนาะ
อืม
กระเทียม เทียมต้องทุบหน่อย
ระวัง
ทุกคน
ไม่ลงไม่ลงอยู่ข้างนอก
ไหน อยู่ไหน โอ
นี่ไงอยู่ตรง้นี้
เชฟกระทะรั่ว
ไม่ลงหม้อ
เชฟ
เชฟรั่ว
ซุปเปอร์เชฟ เชฟเขาเชฟกระทะห้างเราเชฟกระทะรั่ว มองไม่เห็น มันฟินไง
ใส่ลงไงใส่เกินไง
มันแบบว่ากำลังแบบว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนึกว่าลง นี่ คน พริกแห้ง
ใส่น้ำปลาร้านะ
เดี๋ยวน้ำปลาร้าต้องรอให้มันเดือด นี่ทุกคนดู พริกแห้งว่าจะถูกไม่ต้องก็ได้
ไม่เป็นไร โอ้เยอะ
พอไหม แต่พริกแห้งมันเผ็ดมากเลย โหดูกินดิ
อืมเผ็ด
กลิ่นสุดยอดเลย นี่ต้องดู พริกแห้งของเรา เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมทุกคนผมจะโรยเกลือนิดนึง โอ้ เสียงดังต้องพริก ดู โรยเกลือลงหน่อย เอาละ
ต้มเหรอ
เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มก่อนนะผมทุกคน เดี๋ยวฉันเอาไปต้มรอครับผมทุกคนแล้วก็เดือดแล้วค่อยมาใส่ครับผม น้ำเริ่มเดือดแล้วผมทุกคนโอ้โหกลิ่นหอมมากเลยค่ะตะไคร้เดี๋ยวผมจะลดไฟลงนิดนึงครับผมทุกคน นี่ผมทนผมได้ล้างเรียบร้อยแล้วผมทน หม้อเดือดแล้วเดี๋ยวผมจะใส่แล้วนะ โอ้หม้อเล็กมากเลย เนาะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ยุบ
ขั้นตอนเยอะ
ระวังร้อน มันก็ยุบเอง
ค่อยเอา ทัพพีมากด
โห
บึ้มบึ้มเดี๋ยวเอาทัพพีมา
เยอะมาก กดไหม
เอามากดเลย
เดี๋ยวมันก็ยุบเองหรือเปล่า
เดี๋ยวมันก็ยุบเดี๋ยวเราปล่อยแป๊บนึง
อืม
เดี๋ยวเราค่อยปรุงเครื่องใส่น้ำปลาร้าครับผมทุกคน
แค่ใส่ปลาร้าใช่ไหม
น้ำปลาร้าผงชูรส
แค่เนี้ย
บางทีก็น้ำปลานิดนึงแต่เกลือได้แล้วแหละ
อืม เยี่ยม ก็
มาครับผมทุกคนเนี่ยผมจะใส่น้ำปลาร้า แล้วก็ผงนัว
เยอะไหม
เดี๋ยวเราใส่แล้วก็ลองชิมดูก่อน
เราต้องชิม
ลองชิมพอเราใส่เกลือไปด้วยผมทน
เอาอะไร
ผงชูรส
ได้เลย อ่ะ ชูรส
ฉันว่าเราใส่น้ำปลาร้าเยอะไป
เห็นไหม เออเบาๆเบาๆ
ใส่หลายแซ่บหลาย แป๊บนึงก่อน
รอเดือดเหรอ
เดี๋ยวรอเดือดนิดนึงก่อนเดี๋ยวมาชิม
ของสาม
ทุกคนผมจะใส่เกลือนิดนึงนะผมทุกคนเพราะว่าใส่น้ำเยอะไปนึกว่าจะเค็มมันจืด โอเคพอครับผมทุกคน รอก่อนอีกแป๊บนึงครับผม เดี๋ยวผมจะชิมให้ทุกคนดูก่อน ได้แล้วนี่ อร่อย ได้อยู่ครับผมทุกคน สุดยอดผมทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมก็ด้วยผมทุกคน ผักหวานครับผมทุกคน เปล่าๆ ผมทุกคน ไม่ได้ใส่อะไรเลย ใส่แค่ข่าตะไคร้กระเทียมครับผมทุกคน แล้วก็เกลือ
โอ้โหไม่ได้ใส่อะไร ปรุงฉ่ำเลยนะเธอ
<laughs> คือว่าเกี่ยวกับเนื้อไง กับพวกปลาอะไรเงี้ยเราไม่ได้ใส่ โอเคผมทุกคน บ๊ายบายครับผมทุกคน สวัสดีครับ